สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ พบกันเหมือนเดิมนะครับ กับช่องพระเครื่องทั่วไทย ตั้วพระเครื่องหรือว่าตัวเฮียพระเครื่องนะครับ เบอร์โทรศัพท์กับ ID Line เบอร์เดียวกันนะครับ 0966614848 นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ ไว้ให้ด้วยนะครับ EP นี้องค์ละ200นะครับ องค์ละ200นะครับ2องค์300นะครับ4องค์500จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมนะครับ อย่าให้เสียเวลาเรามารับชมองค์ที่1กันเลยนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่1นะครับจะเป็นนางพญานะครับ พิมพ์เข่าโค้งนะครับนี่นะครับ นางพญาพิมพ์เข่าโค้งนะครับ องค์นี้องค์ที่1องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่2ก็จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับ นี่นะครับ แช่น้ำมนต์นะครับ ปิดตาหลวงปู่โต๊ะแช่น้ำมนต์นะครับนี่นะครับ องค์ละ200นะครับ2องค์300นะครับ4องค์500จัดส่งฟรีนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมนะครับ มาต่อไปองค์ที่3นะครับ ก็จะเป็นนะครับคล้ายๆพระอะไรเนี่ยหลวงของหลวงปู่ทิมนะครับก็เรียกว่า ถือไม้เท้านะครับ เป็นพิมพ์ถือไม้เท้านะครับ หลวงปู่ทิมนะครับ ฝังพลอยนะครับ ด้านหลังนะครับ องค์นี้องค์ที่3องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่4นะครับ ก็จะเป็นปิดตาเนื้อสำริดนะครับ นี่ปิดตา ใหญ่ๆเนื้อสำริดนะครับ ใครรู้ใครชอบแบ่งปันไปเลยนะครับ นี่นะครับ องค์ที่4องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่5นะครับ5กับ6นะครับ พระรอดนะครับ องค์นี้องค์ที่5นะครับ พระรอดทรงเครื่องนะครับ นี่ องค์ที่6ก็จะเป็นพระรอดพิมพ์ใหญ่นะครับนี่นะครับ5กับ6นะครับ สนใจรับคู่ไปได้เลย ต่อไปครับ องค์ที่7นะครับ ก็จะเป็นวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะครับ นี่นะครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่7ต่อไปครับ องค์ที่8นะครับ ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ มือรองนะครับนี่นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมมือรองนะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่8นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่9นะครับ องค์ที่9ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่เผือกนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ หลวงปู่เผือกรุ่นแรกนะครับ วัดกิ่งแก้วเนื้อทองแดงนะครับ องค์ที่9องค์ต่อไปครับ องค์ที่10นะครับก็จะเป็นเหรียญ6รอบหน้าปกนะครับ เป็นพระนาคปกของหลวงปู่ทิมนะครับนี่นะครับ6รอบไอ้8รอบหลวงปู่ทิมนะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่10องค์ต่อไปครับผมองค์ที่11นะครับ ก็จะเป็นพระอุปคุตนะครับนี่นะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่11นะครับ จะเป็นพระอุปคุตนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่12ก็จะเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับ ขุนแผนหลวงปู่ทิมพิมพ์ใหญ่นะครับนี่สวยๆเลยนะครับ มี2องค์นะครับ12กับ13นะครับนี่อันนี้จะออกสีแดงนะครับอันนี้ก็จะออกสีออกบอลทองนะครับ นะครับ12กับ13นะครับนี่นะครับสวยทั้งคู่นะครับนี่ ด้านหลังจะเป็นหลังพลอยกับหลังตะกรุดนะครับนะรับคู่ได้เลยนะครับนี่12กับ13องค์ต่อไปนะครับองค์ที่14นะครับก็จะเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินพิมพ์2หน้านะครับ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินพิมพ์2หน้านะครับองค์นี้นะครับองค์ที่14ต่อไปครับองค์ที่15นะครับ เป็นพระปิดตานะครับเนื้อสำริดนะครับพระปิดตาเนื้อสำริดกับเงินนะครับนี่นะครับ น่าจะออกโซนสายใต้นะครับนี่องค์นี้นะครับองค์ที่15องค์ต่อไปนะครับองค์ที่16ก็จะเป็นเหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อเก่าๆนะครับนี่นะครับเหรียญหล่อเก่าๆนะครับองค์นี้องค์ที่16องค์ต่อไปครับองค์ที่17นะครับก็จะเป็นเหรียญ หลวงปู่ทวดนะปีใหม่ๆนะ วัด พลานุภาพนะครับนี่นะครับ นี่นะครับองค์นี้นะครับองค์ที่17ต่อไปครับองค์ที่18นะครับอันนี้ก็จะเป็นราหูนะครับแต่เป็นเนื้อผงยานะครับเป็นเนื้อผงนะครับ จุ่มรักนะครับนี่โคตรคลาสสิกเลยนะครับองค์นี้องค์ที่18องค์ต่อไปครับองค์ที่19ก็จะเป็นพระพุทธชินราชอินโดจีนนะครับเป็นพิมพ์ต้อบัวเล็บช้างนะครับ นี่อกเรานูนนะครับโค้ดนะครับเป็นหล่อโบราณแบบอกเรานูนนะครับองค์นี้องค์ที่19ต่อไปครับองค์ที่20นะครับก็จะเป็นนางพญาพิมพ์สังคตินะครับเนื้อสีดำนะครับ สวยๆเลยนะครับนี่นะครับนางพญาพิมพ์สังคติเนื้อสีดำนะครับองค์นี้องค์ที่20องค์ต่อไปนะครับองค์ที่21นะครับก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับปี18เนื้อทองแดงนะครับ นี่นะครับองค์นี้นะครับ21ต่อไปครับ22ก็จะเป็นพระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่นะครับนี่เขาเรียกซุ้มกอสามเกอนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่22นะครับโคตรสวยโคตรคลาสสิกเลยนะครับนี่ ต่อไปครับ23ก็จะเป็นหลวงพ่อเงินเป็นพิมพ์หลวงพ่อเงินพระนอนนะครับนี่เป็นพิมพ์หลวงพ่อเงินนอนนะครับ นี่หายากนะครับองค์นี้นะครับ23นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่24ก็จะเป็นพระคงนะครับนี่พระคงนะครับ สภาพผ่านการใช้มานะครับ องค์นี้นะครับ24ต่อไปครับ25ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับ นี่นะครับ เนื้อทองแดงนะครับ องค์นี้องค์ที่25ต่อไปครับ26นะครับ ก็จะเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ26สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ องค์ต่อไปครับ องค์ที่27นะครับพระปิดตานะครับ เนื้อผงลงรักนะครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่27องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่28องค์ที่28จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์นิยมนะครับ นี่นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ องค์นี้นะครับ28องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่29จะเป็นเนื้อดินนะครับ นี่เนื้อดินนะครับ สามชายใหญ่เนื้อดินนะครับ สวยงามมากๆนะครับ องค์นี้องค์ที่29ต่อไปครับ องค์ที่30ก็จะเป็นเหรียญปู่ทวดห้าเหลี่ยมเนื้อทองแดงนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่30องค์ละ200นะครับ2องค์300นะครับ4องค์500นะครับใครซื้อองค์เดียวขอค่าส่ง50บาทนะครับ มากันต่อกับองค์ที่31นะครับ วัดระฆังพิมพ์เกตบัวตูมนะครับนี่นะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่31องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่32ก็จะเป็นยักษ์นะครับ เหรียญหล่อนะครับ ยักษ์วัดละมุดนะครับ หล่อโบราณนะครับ นี่โลหะผสมนะครับ32องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่33ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนรุ่นแรกนะครับ นี่นะครับ33องค์ต่อไปครับ องค์ที่34ก็จะเป็นพระปิดตาสามเหลี่ยมนะครับ นี่นะครับ เป็นของหลวงปู่ภูวัดอินทรามนะครับ นี่นะครับ หลวงปู่ภูนะครับ ปิดตาสามเหลี่ยมนะครับ องค์นี้องค์ที่34องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่35ก็จะเป็นรูปหล่อเก่าๆไม่รู้ที่นะครับ นี่นะครับ รูปหล่อโบราณเก่าๆนะครับ องค์นี้นะครับ35องค์ต่อไปครับ องค์ที่36ก็จะเป็นเหรียญ25ศตวรรษเนื้อทองแดงกระไหลเงินนะครับ สวยงามมากๆนะครับ เนื้อทองแดงกระไหลเงิน องค์นี้องค์ที่36องค์ต่อไปครับ องค์ที่37นะครับ ก็จะเป็นวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมอีกหนึ่งองค์นะครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่37นะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่38ก็จะเป็นพระ ผงนะครับ ไม่รู้ที่อ๋อหลวงปู่บุญนะครับ เป็นพระผงหลวงปู่บุญนะครับ นี่องค์นี้องค์ที่38องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่39ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ นี่องค์นี้นะครับ39 องค์ต่อไปเลยครับองค์ที่40ก็จะเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับนี่หลังมีจานนะครับไม่รู้ที่ไหนนะครับ องค์นี้องค์ที่40องค์ต่อไปครับองค์ที่41ก็จะเป็นซุ้มกอนะครับพิมพ์ใหญ่ไม่ตัดปีกนะครับสภาพผ่านการใช้มานะครับนี่นะครับพิมพ์ใหญ่ไม่ตัดปีกนะครับ41นะครับองค์นี้ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่42ก็จะเป็นเหรียญพ่อแก้วเกสาโลเนื้อทองแดงนะครับเลี่ยมเลนโบราณเลยนะครับใน42องค์ต่อไปครับองค์ที่43ก็จะเป็นหลวงพ่อเงินขี้ตา5ชายมีสร้อยสังวานนะครับนี่นะครับ หลวงพ่อเงินขี้ตา5ชายมีสร้อยสังวานนะครับนี่นะครับองค์นี้นะครับองค์ที่43องค์ต่อไปนะครับองค์ที่44ก็จะเป็นหล่อโบราณนะครับเป็นเหรียญเป็น6 8เหลี่ยมนะครับเป็นพระ8เหลี่ยมปิดตา8เหลี่ยมหล่อโบราณนะครับใครรู้ที่จัดไปนะครับ44องค์ต่อไปเลยนะครับองค์ที่45นะครับก็จะเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนี่เนื้อออกเน่าๆนะครับ องค์นี้องค์ที่45ครับผม ต่อไปครับ46นะครับก็จะเป็นเหรียญหันข้างหลวงพ่อท่านคล้ายนะครับเนื้อทองแดงนะครับเหรียญหันข้างหลวงพ่อท่านคล้ายเนื้อทองแดงนะครับองค์นี้องค์ที่46องค์ต่อไปครับองค์ที่47นะครับเหรียญหล่อเก่าไม่ทราบที่นะครับนี่นะครับเป็นโลหะผสมนะครับ47นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่48อันนี้ก็จะเป็นของหลวงปู่ทิมนะครับเป็นเนื้อผงนะครับนี่นะครับ หลวงปู่ทิมนะครับด้านหลังมี อะไรเรียกว่าจีวรนะครับองค์นี้องค์ที่48ต่อไปครับ49นะครับก็จะเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับเกตคดนะครับนี่วัดระฆังพิมพ์เกตคดนิดนึงนะครับพิมพ์ใหญ่เกตคดนะครับ องค์นี้องค์ที่49โหเนื้อจัดมาก ต่อไปครับ50ก็จะเป็นพระอุปคุตนะครับสำริดกับเงินนะครับนี่นะครับพระอุปคุตนะครับเนื้อสำริดกับเงิน องค์นี้นะครับองค์ที่50นะครับองค์ละ300องค์ละ200นะครับ2องค์300นะครับ4องค์500นะครับใครซื้อองค์เดียวขอค่าส่ง50บาทนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ0966614848เหมือนเดิมนะครับ อ่ะ ต่อไปอันนี้51 52ก็จะเป็นของหลวงปู่บุญเช่นกันนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กนะครับผมเรียกกันอย่างนี้เลยนะครับ นี่องค์นี้นะครับองค์ที่51กับ52ของหลวงปู่บุญนะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่53ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านคล้ายนะครับรุ่นแรกเนื้อทองแดง นี่53องค์ต่อไปครับองค์ที่54นะครับก็จะเป็นจอบเล็กนะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์2หน้านะครับ นี่จอบเล็กหลวงพ่อเงินพิมพ์2หน้านะครับหล่อแบบคลาสสิกนะครับหล่อแบบไม่ติดนะครับองค์นี้นะครับองค์ที่54องค์ต่อไปครับองค์ที่55ก็จะเป็นเหรียญพญาพิชัยดาบหักนะครับจังหวัดอุตรดิตถ์เนื้อทองแดงสภาพการผ่านการใช้มานะครับ55ต่อไปครับ56ก็จะเป็นนางพญาพิมพ์เข่าตรงนะครับเนื้อสีดำนะครับ นางพญาพิมพ์เข่าตรงนะครับนี่มือตกเข่าเนื้อสีดำนะครับองค์นี้นะครับองค์ที่56องค์ต่อไปครับองค์ที่57นะครับ อันนี้ก็จะเป็นซุ้มกอพิมพ์ใหญ่เนื้อสีดำมีกระหนกข้างอีก1องค์นะครับนี่องค์นี้นะครับองค์ที่57องค์ต่อไปครับองค์ที่58นะครับก็จะเป็นเหรียญหล่อนะครับหลวงพ่อธรรมจักรนะครับหลวงปู่สุขปลุกเสกนะครับนี่องค์นี้นะครับองค์ที่58องค์ต่อไปครับองค์ที่59นะครับก็จะเป็นเต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับเต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับนี่มีช่อมีเดือยให้เห็นนะครับ นี่นะครับองค์นี้นะครับองค์ที่59เก่ามาก ต่อไปครับ60ก็จะเป็นพระมเหสวนนะครับเนื้อชินเงินนะครับพระมเหสวนเนื้อชินเงินนะครับองค์นี้องค์ที่60องค์ต่อไปครับองค์ที่61ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าเนื้อทองแดงนะครับนี่นะครับ61นะครับ ต่อไปครับ62นะครับก็จะเป็นสมเด็จวัดระฆังเกตบัวตูมนะครับนี่เนื้อจัดๆนะครับองค์นี้องค์ที่62องค์ต่อไปครับองค์ที่63ก็จะเป็นกุมารดูดลกนะครับนี่นะครับเนื้อเมกสิทธิ์นะครับวัดอนงนะครับกุมารดูดลกเนื้อเมกสิทธิ์นะครับ30องค์นี้องค์ที่63องค์ต่อไปครับองค์ที่64ก็จะเป็นหลวงพ่อเงินขี้ตา5ชายนะครับนี่นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินขี้ตา5ชายนะครับ นี่องค์นี้นะครับองค์ที่64นะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่65นะครับอันนี้ก็จะเป็นพระของหลวงปู่บุญนะครับไอ้หลวงปู่ทิมนะครับ นี่นะครับด้านหลังมีฝั่งพลอยเขียนว่าหลวงปู่ทิมนะครับวัดละหารไร่นะครับ เอาไม่ใช่ดิอันนี้วัดไร่วาลีอันนี้ออกวัดไร่วาลีนะครับ นี่เป็นพิมพ์พระพุทธนะครับองค์นี้องค์ที่65องค์ต่อไปนะครับองค์ที่66ก็จะเป็นเหรียญหล่อเก่าๆไม่รู้ที่นะครับนี่นะครับเหรียญหล่อเก่าๆนะครับองค์นี้องค์ที่66องค์ต่อไปครับองค์ที่67ก็จะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินออกวัดห้วยเขนนะครับนี่นะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินออกวัดห้วยเขนนะครับ67นะครับองค์นี้ ต่อไปครับ68นะครับวัดระฆังนะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนี่เนื้อแก่น้ำมันตังอิ้วนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่68ต่อไปครับ69ก็จะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อจันทร์รุ่นแรกนะครับนี่นะครับ69นะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อจันทร์รุ่นแรก องค์ต่อไปครับองค์ที่70นะครับก็จะเป็นศิลปะทางลาวหรือว่าพม่าไม่แน่ใจนะครับนี่เป็นโลหะผสมนะครับองค์นี้องค์ที่70นะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่71นะครับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนี่เนื้อเน่าๆนะครับ นี่องค์นี้นะครับองค์ที่71องค์ต่อไปครับองค์ที่72ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับรุ่นแรกเนื้อทองแดงนะครับนี่นะครับ72องค์ต่อไปครับองค์ที่73ก็จะเป็นเหรียญหล่ออีกเช่นกันนะครับนี่นะครับเหรียญหล่อนะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่73องค์ต่อไปนะครับองค์ที่74นะครับก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสดนะครับ วัดอนงนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่74ครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่75ก็จะเป็น เหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเพชรนะครับจอบเล็กหลวงพ่อเพชรนะครับองค์นี้นะครับองค์ที่6องค์ที่75องค์ต่อไปครับ องค์ที่76ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเอมนะครับจังหวัดสุโขทัยนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่76แล้วครับผม องค์ต่อไปครับองค์ที่77นะครับ อันนี้ก็จะเป็นซุ้มกอนะครับนี่เป็นลูกกลมๆ3ด้านนะครับนี่องค์นี้นะครับ องค์ที่77นะครับนี่นะครับ ต่อไป องค์ที่78นะครับ วัดระฆังพิมพ์ฐานแซมอีก1องค์นะครับนี่องค์นี้องค์ที่78องค์ต่อไปครับองค์ที่79นะครับอันนี้ก็จะน่าจะเป็นของหลวงปู่บุญนะครับเนื้อผงคุกลักนะครับนี่องค์นี้องค์ที่79องค์ต่อไปครับผมองค์ที่80ก็จะเป็นปิดตาสำริดองค์ใหญ่ๆนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่80นะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่81นะครับก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับนี่ องค์นี้นะครับ องค์ที่81นะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่ 82 นะครับนางพญานะครับ พิมพ์เข่าโค้งนะครับ เนื้อออกสีอิฐนะครับ นี่องค์นี้นะครับ องค์ที่ 82 องค์ต่อไปครับ องค์ที่ 83 นะครับ ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ นี่องค์นี้นะครับ 83 นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 84 ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องนะครับ นี่มีคราบกระไหลทองเดิมๆนะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่ 84 องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 85 ก็จะเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ดูเนื้อนะครับ จัดจ้านมาก นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 85 ครับผม องค์ต่อไปครับ องค์ที่ 86 ก็จะเป็นพระของหลวงปู่ทิมนะครับ เนื้อผงนะครับ นี่นะครับ ฝังพลอยนะครับ นี่เป็นพระรูปเหมือนหลวงปู่ทิมนะครับ เนื้อผงนะครับ องค์นี้องค์ที่ 86 องค์ต่อไปครับ องค์ที่ 87 ก็จะเป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเดิมนะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่ 87 องค์สุดท้ายนะครับ องค์ที่ 88 นะครับ ก็จะเป็นหลวงพ่อเงินวัดดอนเยหอมเอ้ยหลวงพ่อเงินใช่นะครับเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับ องค์นี้องค์ที่ 88 ต่อไปครับ ท้ายคลิปนะครับ จะมีมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ 3,500 บาทนะครับ มีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่นะครับ มีดปากกานะครับ มีดปากกานะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับ นี่เก่ามากนะครับช่ำๆนะครับ เอาเล่มละ 3,500 บาทนะครับ เล่มละ 3,500 บาทนะครับ นี่เป็นตัวเงินนะครับ นี่องค์นี้องค์สุดท้ายของท้ายคลิปนะครับ นี่ถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่สนใจนะครับ รีบโทรมาเลยนะครับ 0966614848 นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ ให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ